กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมกาวคีกันแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปนะครับผมอัปเดตเวอร์ชัน 0.23 นะครับผมว่าทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยหรือว่ามันอัปเดต 10M VISIT เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเรามาพูดกันทีละอย่างเลยนะครับแล้วก็จะมารีวิวผลทหารแล้วก็ผลโมจิที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับงั้นเรามาไล่อัปเดตดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนั่นก็คืออันดับแรกคือผลโมจินี่ก็พูดไปแล้วเกิดไปแล้วนะครับแล้วก็มีผลทหารนะครับผมซึ่ง2ผลนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวมารีวิวกันท้ายคลิปนะครับแล้วก็มีเพิ่มอาวุธใหม่นะครับผมเป็นดาบของคิริโตะเป็นดาบดำนะครับผมแล้วก็จะมีดาบคู่ของคิริโตะด้วยนะครับแล้วก็จะมีเคียวอีเวนต์นะครับผมซึ่งผมทำคลิปพวกเนี้ยไว้ก่อนหน้านี้แล้วเป็นคลิปหาดาบคิริโตะแล้วก็หาเคียวนะครับผมซึ่งผมขอเพิ่มเติมของเคียวนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเคียวนะครับผมเป็นอาวุธอีเวนต์จะอยู่แค่1อาทิตย์นะครับผมหลังจากนั้นคือไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็ไปฟาร์มบอสเคียวเอานะครับผมเกิดทุก 20-25 นาทีประมาณนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเกาะใหม่นะครับผมเป็นเกาะที่ drop ดาบคิริโตะนั่นแหละครับผมเป็นเกาะใกล้ๆเกาะบอสนะครับผมตรงนี้นะครับผมไกลๆตรงนู้นนะครับผมที่แบบว่ามีบอสดูบี้อยู่นะครับผมซึ่งใครไม่รู้ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีเกาะหนึ่งนะครับผมเป็นเกาะบอสที่แบบมีภูเขาตรงกลางตรงนี้นะครับผมจะมีบอสเกิดข้างบนสุดนะครับผมเป็นบอสอีเวนต์นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทางเกมนะครับผมเขาปรับให้เลเวลตันตอนนี้อยู่ที่ 5,000 แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของ stat เนี่ยเราไม่สามารถที่จะอัพเพิ่มได้นะครับผม stat จะตันอยู่ที่ 5,000 เช่นกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าใครเวลสูงแล้วก็สามารถนำ stat ที่เหลือไปลงกับพวก Devil Fruit หรือว่าลงกับซอสก็ได้นะครับผมเพราะว่าคือหลังๆเราสามารถจะใช้ดาบคู่กับผลปีศาจได้นะครับผมใน damage ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเลเวลแล้วก็ เพิ่มบอสใหม่อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับผมบอสใหม่แล้วก็บอสดาบคิริโตะก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ในช่องเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเรือเป็ดนะครับผมเรือเป็ดนะครับผมจะเป็น game pass นะครับราคา 25 Robux นะครับผมซึ่งถ้าถามความเร็วของเรือเป็ดนะครับผมจะเร็วกว่าเรือแรกอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าจะช้ากว่าสไตรเกอร์หรือว่าเรือเอสนะครับผมด้วยราคามันนะครับผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันช้ากว่าแต่ว่าแลกมาด้วยความน่ารักอันนี้ประมาณนี้นะครับผมใครอยากจะซื้อมา สนุกสนุกหรือว่าอยากจะสนับสนุนผู้พัฒนาเกมก็สามารถซื้อเรือเป็ดมาใช้กันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรือเป็ดนะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเรือเป็ด แล้วก็เพิ่ม damage นะครับผมของบิเซนโตนะครับแล้วก็ทูยูดูให้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมสามารถทำ damage ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ของผลสั่นสะเทือนนะครับผมให้สามารถที่จะทำ damage ได้สูงขึ้นเช่นกันนะครับผมสำหรับผลสั่นสะเทือนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แก้ bug นะครับผมผลน้ำแข็งที่ไม่สามารถเดินบนน้ำได้หรือว่าน้ำแข็งเกิดไม่ทันนั่นแหละครับผมก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้สำหรับอัปเดตเวอร์ชัน 0.23 นะครับหลักๆก็คือมีเกาะใหม่บอสใหม่อาวุธใหม่ผลใหม่ประมาณนี้นะครับผมโอเคเนี่ยเราไปรีวิวผลกันเลยดีกว่านะครับผมผมเนี่ยใช้ผลโมจิอยู่นะครับผมนี่โมจิโมจินะครับซึ่ง rate drop ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างยากนะเพราะว่าผมสุ่มมาก็ประมาณ 30-40M ก็ไม่ได้เลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมขอน้องเข้ามารีวิวนะครับโอเคซึ่งผลโมจินะครับผมจะมีทั้งหมดนะครับผม3 skill นะครับผมเป็น skill E R แล้วก็ F เป็น skill เคลื่อนที่นะครับซึ่ง skill แรกเป็น skill E นะครับผม skill E นะครับผมวิธีการใช้งานคือเราต้องกดค้างเพื่อใช้งานนะครับผมคือ skill E มันจะไปตามเมาส์ของเรานะครับผมหรือว่าใครที่ปรับเป็น shift lock ก็จะไปตามเป้าที่เราเล็งนะครับกด E ค้างนะครับผมจะเป็นหมัดนะครับผมหมัดโมจินะครับผมต่อยรัวๆนะครับสังเกตตรงซ้ายล่างนะครับผมจะเสียค่า stamina เยอะพอสมควรนะครับผม skill นี้สามารถใช้ได้จน stamina เราหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมความแรงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพราะว่ามันรัวแล้วก็แรงนะครับแต่ว่าแลกไปด้วย stamina ที่เสียไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ โอเควันนี้สำหรับ skill E นะแล้วก็ skill ต่อไปเป็น skill R นะครับผมเป็นคล้ายๆแบบว่าบาซูก้าของ ผลยางนะครับผมแบบนี้นะครับผมเป็นโมจิ2แขน พุ่งไปทำ damage แบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะไปตามเมาส์เช่นกันนะครับผมความไกลก็ผมให้ดูความไกลนะความไกลก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผมสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างในระยะกลางๆไม่ไกลมากนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายเป็น skill F นะครับผมเป็น skill เคลื่อนที่นะครับผมเป็นลูกโมจิแบบนี้นะครับผมเป็นโมจิกลมๆแบบนี้สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ด้วยนะครับผมเป็น skill เคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ซึ่งผมสังเกตนะมันค่อนข้างเร็วกว่าพวกควันไฟนะครับผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่มันเร็วกว่านะครับผมแล้วก็เสีย stamina ค่อนข้างที่จะไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมกลางๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับผลโมจินะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกผลหนึ่งเลยนะครับผมเป็นผลทหารนะครับโอเคนะครับผมก็มาต่อกันอีกหนึ่งผลนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน 0.23 หรือว่า10M VISIT นี้นะครับนั่นก็คือผล military นะครับผมหรือว่าถ้าแปลตามตรงก็คือตามตรงตัวก็คือผลทหารนะครับผมซึ่ง rate drop ที่ผมลองกดมาเนี่ยมันก็ออกค่อนข้างบ่อยนะครับผมถึงกับแบบไม่บ่อยมากแต่ก็ออกค่อนข้างแบบ 2-3 ผลอยู่นะครับเวลากด1กดต่อรอบนะครับซึ่ง skill นี้นะครับผมมีทั้งหมดนะครับผม3 skill นั่นก็คือ E R แล้วก็ T นะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะว่าผลนี้นะครับผมใช้ฟาร์มบอสค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่า damage ของมันเนี่ยค่อนข้างแจ่มพอสมควรเลยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งมา skill แรกเป็น skill E นะครับผม skill นี้ใช้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมเป็นการที่เราเนี่ยหยิบปืนขึ้นมายิงนะครับผมเป็นแบบว่า เป็นระยะไกลนะแต่ว่าแบบว่า รู้สึกว่า hitbox มันค่อนข้างจะน้อยแล้วก็เล็กมากนะครับผมคือโดนยากนั่นแหละครับผมพูดง่ายๆ นี่นะครับผมเป็นการหยิบปืนมายิงนะครับ cooldown ก็ประมาณ5วินะครับผมถามว่าเร็วไหมก็เร็วนะแต่ว่า damage มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับ skill E นะครับแล้วก็ skill R นะครับผมก็เป็น skill ถือว่าเป็น skill ชูโรงของผลนี้เลยนะครับผมก็คือเป็น skill ทิ้งระเบิดลงที่พื้นนะครับประมาณ6ลูกนะครับผม skill นี้นะครับผมสามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมใส่บอสแล้วก็มอนต่างๆนะครับก็คือ1ลูกเนี่ย damage จะเป็น1ครั้งก็คือ6ลูกจะเป็น6ครั้งเลยนะครับผมสามารถที่จะสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมใช้ผลนี้ฟาร์มแบบพวกบอสก็ ค่อนข้างตายเร็วมากๆนะครับผมหรือว่าใครเล่นแบบว่าสายแบบอัพดาบเยอะเนี่ยก็สามารถใช้ผลนี้เป็นทำ damage ร่วมได้นะคือแบบว่าสมมติใช้ skill ดาบไปใช่ไหมแต่ผมลองใช้ skill ดาบนะสมมติใช้ skill ดาบE R แล้วก็ F ใช่ไหมก็จากนั้นก็ปล่อยดาบมา skill R ทิ้งระเบิดแบบนี้ก็ได้นะครับผมสามารถสร้าง damage ต่อเนื่องได้เช่นกันนะครับผมเป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับผลทหารนะครับผมแล้วก็ส่วนของเรื่อง cooldown ก็ประมาณ9วินะครับผม8-9วิก็ถือว่าเร็วอยู่นะไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill R แล้วก็ skill ท้ายเป็น skill T นะครับ skill นี้เป็น skill ล็อกเป้านะครับผมคือจะยิงใส่มอนที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนะครับผม skill แบบนี้ก็คือแบบว่า ยกRPG ขึ้นมายิงใส่นะครับผมจะคล้ายๆกับ skill แรกแต่ว่า hitbox มันจะกว้างแล้วก็มันล็อกเป้าให้นะครับผม cooldown ก็เท่าไหร่อ่ะ cooldown ก็ประมาณ10วิประมาณนี้นะครับผมสำหรับผล military หรือผลทหารนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับผลทหารนะครับผมส่วนผลทหารผมคำแนะนำสำหรับผมนะที่แบบว่าลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกดูนะครับผมรู้สึกว่า skill E มันน่าจะค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมอาจจะแบบว่า buff ให้ล็อกเป้าอันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผมหรือว่าเพิ่มจำนวนการยิงกระสุนเป็น2นัดถึง3นัดก็ยังโอเคขึ้นนะครับผมแล้วก็น่าจะมี skill เคลื่อนที่ถ้ามาแนวนี้แล้วอ่ะแบบว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าผลทหารมันในเชิงอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรเพราะงั้นก็แบบว่าเพิ่ม skill F เคลื่อนที่เป็นรถถังไปเลยก็ได้นะครับให้มันแบบดูมีกิมมิคดูแบบว่ามีอะไรมากขึ้นนะครับผมสำหรับผลทหารก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคำแนะนำจากผมนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตเวอร์ชัน 0.23 นะครับผมแนะนำว่า ใครที่ไม่ได้เคียวหรือว่าไม่มีเงินซื้อเคียวเป็น game pass ก็แนะนำว่ามาหา drop เคียวเพราะว่าเคียวนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเป็นของ rare ในเกมนี้เพราะว่ามันอยู่แค่1อาทิตย์นะครับผมแล้วก็ skill ของมันสามารถ heal ด้วยนะครับผม skill R สามารถ heal ได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่านั่นแหละก็มาทำสรุปให้แล้วนะครับผมถ้าใครได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ต้อง GAz0K ด้วยงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ support ผมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย